สวัสดีครับ วันนี้มีเมนูปลาช่อนหมกหม้อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงกันนะครับ เครื่องปรุงเราก็มีข่าตะไคร้หอมแดงกระเทียมขมิ้นนะครับ เครื่องเคียงสมุนไพรเรา แล้วก็มีใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดเราจะใส่ทีหลัง แล้วก็มีบวบ เกลือ ผงชูรสหรือว่าผงนัวนะครับ แล้วก็รสดีนะครับ เพิ่มความอร่อย เครื่องหอมเราก็มีต้นหอมผักชี แล้วก็ผักขะแยงนะครับ เอาไว้ใส่ทีหลังนะครับ จากนั้นก็ตำเครื่องสมุนไพรนะครับ ตำรวมกันเลยนะครับ แล้วก็ใส่เกลือ จากนั้นก็ทำการตำนะครับ แล้วก็เพิ่มความเผ็ดสักหน่อยนะครับ ใส่พริกแห้งลงไป ตำรวมกันนะครับ ก็โขลกโขลก ตำให้ประมาณนี้นะครับ พอหยาบๆ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาไปคลุกกับปลาเลยนะครับในหม้อ ใส่ไปเลย แล้วก็ใส่ด้วยรสดีนะครับ ใส่รสดีเพิ่มความอร่อยนะครับ แล้วก็น้ำปลาตามลงไป แล้วก็น้ำปลาร้านะครับ ใส่นิดหนึ่งนะครับ ใส่พอให้หอม ให้มีรสชาตินัวนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นี่ครับ จากนั้นก็เอาน้ำล้างครกนะครับ ที่เราตำเครื่องเอามาเทใส่ในหม้อเลยนะครับ นี่ครับ ใส่ลงไปเลย จากนั้นก็ตามด้วยใบมะกรูดนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยบวบนะครับ ใส่ไปเลย ก็ปิดฝาไม่ต้องคนนะครับ รอให้น้ำเดือดก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยคนนะครับ เนี่ยน้ำเดือดแล้ว แล้วก็คนเครื่องกับบวบให้มันเข้ากันนะครับ สีสันหน้าตาดีครับ ปิดฝาเดือดแล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหอมครับ เครื่องหอมก็มีผักขะแยง ต้นหอมผักชีนะครับ ก็ใส่ลงไปเลย จะใส่เครื่องหอมอะไรก็ได้นะครับ ตามชอบนะครับ วันนี้เราใส่ผักขะแยง ต้นหอมผักชีนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ มาเด้อมากินข้าวด้วยกันครับ นี่ครับ สีสันหน้าตาน่าทานมากนะครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ย อร่อยมาก เอาไปลองทำตามกันเลยนะครับ สูตรไม่ตายตัวนะครับ <laughs> สูตรตามใจคนทำนะครับ นี่ครับ สีสันหน้าตาแล้วก็เสิร์ฟขึ้นโต๊ะนะครับ พร้อมรับประทาน มาเด้อครับ กินข้าวด้วยกัน บายรุมพเนียบัตร ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ขอให้ทุกคนที่เข้ามารับชมจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยทุกคนนะครับ สวัสดีครับ